สวัสดีครับ หลังจากที่ทีมชาติไทยเปิดบ้านเอาชนะทีมชาติเนปาลไปได้ 2-0 ในเกมอุ่นเครื่องนัดล่าสุด ซึ่งทีมชาติไทยนั้นมาได้ประตูจากฟิลิปโรเลอร์และเชาว์วัฒน์ วีระชาติ ที่ช่วยกันยิงคนละ1ประตูในช่วงท้ายเกม และทำให้ผลจบลงด้วยชัยชนะของทีมชาติไทยในท้ายที่สุด ซึ่งในรายของเชาว์วัฒน์ วีระชาตินั้นนี่คือการลงเล่นในนามทีมชาติไทยชุดใหญ่เป็นนัดแรกของเจ้าตัวอีกด้วย โดยทีมชาติไทยในชุดนี้นั้น ยังมีนักเตะหน้าใหม่ที่ลงประเดิมสนามในนามทีมชาติไทยชุดใหญ่นัดแรกอีกหลายคน ซึ่งในวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับ 5 นักเตะหน้าใหม่ไฟแรง แห่งทัพช้างศึกทีมชาติไทย ซึ่งถ้าทุกคนพร้อมแล้วตามมากันเลยครับ และสำหรับในคลิปนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่าง 388 Go พันเหล่าให้คุณได้มากกว่าตามโลโก้ที่ทุกคนเห็นอยู่ทางด้านซ้ายบนของคลิป โดยนักเตะหน้าใหม่ที่ลงประเดิมสนามให้กับทีมชาติไทยคนแรกได้แก่ กัมพล ปฐมอรรฆย์กุล ผู้รักษาประตูวัย 29 ปีจากสโมสรราชบุรีมิตรผล โดยกัมพล ปฐมอรรฆย์กุลแจ้งเกิดจนโด่งดังในศึกฟุตบอล AFC Champions League 2021 ซึ่งเขาโชว์ฟอร์มเซฟกระจายและช่วยชีวิตราชบุรีมิตรผลไว้ได้หลายต่อหลายครั้ง ซึ่งมันต่อยอดจนมาถึงในศึกฟุตบอลไทยลีก จนในที่สุดเขาก็มีชื่อติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ และได้ลงประเดิมสนามนัดแรกอย่างเป็นทางการในเกมที่ทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติเนปาลไปได้ 2-0 นักเตะหน้าใหม่ที่ลงประเดิมสนามให้กับทีมชาติไทยคนที่ 2 ได้แก่ เฉลิมศักดิ์ อักขี เซนเตอร์แบ็กวัย 27 ปีจากสโมสรโปลิสเทโร โดยหนึ่งในเหตุผลที่โปลิสเทโรสามารถโชว์ผลงานได้อย่างแข็งแกร่ง และแพ้ไปเพียงแค่ 2 นัดจาก 10 นัดหลังสุดในศึกฟุตบอลไทยลีก นั่นก็เพราะพวกเขามีเฉลิมศักดิ์ อักขีที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม และคุมเกมรับได้อย่างแข็งแกร่ง ซึ่งในที่สุดกุนซือทีมชาติไทยอย่างมาโน่ โพลกิ้งก็ทำการเรียกเฉลิมศักดิ์ อักขีเข้าสู่ทีมชาติไทยชุดใหญ่ และส่งเขาลงประเดิมสนามในเกมนัดล่าสุดที่เอาชนะเนปาลไปได้ 2-0 โดยเฉลิมศักดิ์นั้นสามารถเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมและคอยปะทะสกัดเกมรุกของเนปาลได้อยู่หลายต่อหลายครั้ง นักเตะหน้าใหม่ที่ลงประเดิมสนามให้กับทีมชาติไทยคนที่ 3 ได้แก่ เควิน ดีลมลำ แบ็กซ้ายลูกครึ่งไทยสวีเดนวัย 27 ปี จากสโมสรการท่าเรือ FC โดยเดิมทีแล้วเควิน ดีลมลำเคยถูกเรียกติดทีมชาติไทยอยู่หลายครั้ง แต่เขาก็ต้องประสบปัญหาอาการบาดเจ็บและถอนตัวออกจากทีมชาติไทยไป แต่ทว่าในท้ายที่สุด เควิน ดีลมลำก็ได้ลงประเดิมสนามให้กับทีมชาติไทยชุดใหญ่สักที และฟอร์มการเล่นของเขาในเกมนัดนี้ ต้องบอกว่าโดดเด่นมากๆ ไม่ว่าจะทั้งในเรื่องของเกมรับหรือเกมรุก เควินสามารถทำออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม และเขาก็ได้รับคำชื่นชมจากแฟนบอลมากมายในเกมนี้ นักเตะหน้าใหม่ที่ลงประเดิมสนามให้กับทีมชาติไทยคนที่ 4 ได้แก่ เชาว์วัฒน์ วีระชาติ มิดฟิลด์วัย 25 ปีจากสโมสร BG ปทุมยูไนเต็ด โดยเชาว์วัฒน์ วีระชาติในฤดูกาลนี้เขาพังงาดขึ้นมายึดตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวหลักของ BG ปทุมอย่างเต็มตัว และจากการลงเล่น 26 นัดในไทยลีก เชาว์วัฒน์นั้นยิงไปได้ 3 ประตู และทำไปได้อีกถึง 6 แอสซิสต์ และที่สำคัญเชาว์วัฒน์ วีระชาติยังเป็นนักเตะเพียงคนเดียวใน BG ปทุมที่ได้ลงเล่นทุกนัดในศึกไทยลีกในฤดูกาลนี้ ซึ่งนั่นก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่เขาจะได้ออกสตาร์ทเป็น 11 ตัวจริงของทีมชาติไทยในเกมวันนี้ ซึ่งเชาว์วัฒน์ วีระชาตินั้นเล่นได้อย่างโดดเด่นในแดนกลางของทัพช้างศึก และเขายังเป็นคนยิงประตูปิดกล่อง 2-0 ช่วยให้ทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติเนปาลไปได้ในท้ายที่สุด และแล้วก็มาถึงนักเตะหน้าใหม่ที่ลงประเดิมสนามให้กับทีมชาติไทยคนที่ 5 ได้แก่ วิศรุต อิ่มอุระ มิดฟิลด์วัย 24 ปีจากสโมสรแบงคอกยูไนเต็ด โดยในฤดูกาลนี้วิศรุต อิ่มอุระคืออีกหนึ่งนักเตะที่แจ้งเกิดได้อย่างเต็มตัว โดยเขายึดตำแหน่ง 11 นักเตะตัวหลักของแบงคอกยูไนเต็ดในยุคของโค้ชแบนทศตวรรณศรีปาน จนต่อยอดมาในยุคของออเรลิโอ วิทมา ซึ่งในเกมที่ทีมชาติไทยสามารถเอาชนะเนปาลไปได้2-0 วิศรุตลงมาเป็นตัวสำรองในช่วงครึ่งเวลาหลัง และเขาก็ช่วยให้เกมในแดนกลางของทีมชาติไทยนั้นนิ่งขึ้น และสามารถบดเอาชนะทีมชาติเนปาลไปได้ในท้ายที่สุด ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้ทุกคนมีความคิดเห็นว่ายังไงกันบ้าง เกี่ยวกับ 5 นักเตะหน้าใหม่ไฟแรงที่เพิ่งลงประเดิมสนามให้กับทัพช้างศึกทีมชาติไทย ยังไงก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ดูได้นะครับ และก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของช่องเรา ขอบคุณครับ